จ้าแล้ว ทูจ้าก่อน ทูจ้า เออ งาม ทูจ้า เออ เก่ง อ่ะ แม่เฮ็ดให้ ทูจ้าแหละ ทูจ้าแหละ อ่ะ แม่เฮ็ดให้แม่ จอมยุทธอย่าเฮ็ดของแม่ เอ้ย สบายดีเด้อ ป้าลุงเบิดสุผู้สุคน ของแม่ได้นะ
เบิ่ง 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 มาเอาก่อน เอาก่อน
นั่น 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 ตู้สิเอาเพิ่น นั่น นั่น เอาวะ ฮ้าว แม่หมดหนึ่งยกเข้า เอา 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 โอ้ โอ้ แพง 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 แล้วเบาดอก โอ้ย ผู้ใดสิไปอุ้มนะ บายบายก่อน บายบาย เฮ้ย โอ้ย ชนหูดังแม่แล้วเนาะ เอาบายบายก่อน บายบายตู้ก่อน บายบายเลย บายบายนะแม่ บายบายนะแม่ บายแม่ ตู้เมืออะไรผม
เมือก่อนเด้อ เมือก่อนเด้อ บายบาย
บายลูก บายบาย ส่งจุ๊บนะ ส่งจุ๊บนะ โอ้ย จะเขินยังกระดกเรียแท้นี่ ชนหูดังแม่ได้จังไงฮะ ฮะ โอ้ย ลูกสาวนี่ อย่าเฮ็ดของแม่นี่ มาเด้อ จังไงเราเอาเด้อนะ เรายังบ่ได้เมือเลยฮะ ฮะ มาเลยแม่ เรามาแล้ว อู้ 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 เอ้ย ป้องเขาคอกก่อนเด้อบัดนี้ เฮ้ย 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 เขาคอก เขาคอก เขาคอกเร็ว มึงเอาคนก่อนนะ กรึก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  เขาคอกแล้ว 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 เขาคอกเร็ว เขาคอกเร็ว ไป ปิ้ว ลุกขึ้น ผู้ ไอ้บิวไปแล้วผู้ ลูกไผขี้ดื้อแท้นี่บ่ เมื่อยตามเลยได้นี่ ว้าย เห็นไห้อีก ขี้เดียดเด้ อ้าว เฮ้ย เพิ่นสิตกลงหา เฮ้ย เออ มันสิไปใส อ้าว แล่นไปหาประตู กัดมันนี่ ปิ้น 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 อุ้ย อุ้ย อุ้ย
โอ้ย เดินไปจับ แล้วก็จะคนมาแต่มา
ถอยดากลงเลยพู้น พู้น พู้น
เออ อันนี้
พู้น
เออ เก็บอยู่
พู้น พู้น เฮ้ย ไปใส่เพิ่นไปนะ ไปกวนเอ้ยเรียน เฮ้ย งามแท้เด้อันนี้ ใส่ งามแท้เด้อันนี้ พู้น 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 เจน เจนนี่ มา แม่ใส่ให้มา เอาเด้อ อ่ะ โอ้ มาเด้อกึกกึย โอ้ มาเด้อกึกกึย โอ้ มาเด้อกึกกึย นี่นะ โอ้ มาเด้อกึกกึย โอ้ มาเด้อกึกกึย โอ้ มาเด้อกึกกึย กึกกึย โอ้ สวยงามแท้เด้นี่ ฮะ โอ้ เลย เอ้า <laughs> เอามา เอามา แม่เฮ็ดให้มา เอามา เอามาเร็ว มา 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 เอามา เอามา มา มา แม่ใส่ให้มา โอ้ โอ้ มา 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 สิใส่ให้มา เพิ่นอยากใส่นะ เอามา แม่ใส่ให้มาลูกมา โอ้ โอ้ แผล โอ้ สวยงาม ปฏิโถ ปฏิถัง อันนี้ เอ้า <laughs> จอมยุทธนี่บ่มีไผอยากเอาเลย ดิผู้ใดก็ขี้คร้านนะนี่ ใส่ ใส่ ใส่ดูลูก จับมาใส่ดู อย่าซอกนะกระเป๋าแม่นะ เจอแล้ว เจอแล้ว ขี้ขโมย เจอขี้ขโมยแล้ว เฮ้ย ทำอะไรอะ เจอขี้ขโมยแล้ว เจอขี้ขโมยแล้ว เบิ่งโทรทัศน์เด้อ เบิ่งโทรทัศน์เด้อ เบิ่งบ่ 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 ปิด เบิ่ง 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 เอ้า แม่เปิดบ่เป็นนะ ต้องหาเงินเฮ็ดให้ แม่เฮ็ดบ่เป็น โอ้ อันนี้ของอีหล่านะ โอ้ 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 มา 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 แม่เปิดให้มา มานี่ แม่เฮ็ดให้ แม่เฮ็ดให้ หันหน้ามา ใบก้นมาติ นี่ชุกลงสิชุกลงสินี่ อืม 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 อ๋อ อืม ตัวหุ้มเลยนี่ ต้องให้กินอีก ฮะ พูดพูด น่ะน่ะ อย่าเฮ็ดนะ อุ้ยหาแต่แนวเฮ็ดเนาะเจ้านี่เนาะเมื่อยเด้ ชุกลงนี่ อืม อืมกดกดกด หึ กดนี่ อืม หึ เดี๋ยวให้แม่ใบปั๊มกินยาอีก ปั๊มกินยาอีกเด้อ รู้สึกว่าหัวหุ่มๆนะคะ นี่ลูกนี่ชุกลงชุก อืม
Welcome to the Push Game.
อืม อืม จ้าแล้วทุจ้าก่อนทุจ้าเออ งามทุจ้า เออเก่งอ่ะแม่เฮ็ดให้ทุจ้าแหละ ทุจ้าแหละอ่ะแม่เฮ็ดให้เนี่ย อืม ทุจ้าเดี๋ยวแพงเด้ แพงเด้ลูกไปเด้ ฮะ ใช้ลูกใช้ใช้ นี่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 อ่ะแม่เฮ็ดให้เนี่ยอ่ะ อ่ะ
Welcome to the Push Game.
อุ้ยยุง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 เอ้าตายบ่ตายบ่ โอ้ ตายได้
มือคือแดงคือดำเพื่ออะไร
อธิบายได้
เอ้า
เอามีนะ
มีหยังบัดนี้
เป็นได้นะ
เป็นยังไงเป็นยังไง
ยัง เมียคือสิ
ให้แบบไหน
ประตูหายเอา หากก็เคยเห็นประตูหาย
กูเชื่อกับเขาปลูกบ่พ่อหน้าแล้วแหละ
แล้วบอกในไหนแล้วไหนบอกก่อน
แล้วไอ้ได้ลูก แล้วไอ้ได้
ยังตุ่นครบข้างเพื่อได้
ประตูเอ้ยอันบ่
เฮ็ดได้ประตูเป็นปีเป็นชาติ
อะไรจะเป็น
อันนี้จับ
ประตูให้ไหน ประตูแล้วในไหน
เป็นได้ประตูคือให้หลาน
เออ
บอกว่า
เอาบาทนี้มียังบาทนี้ เอา
อุ้ยอุ้ยอันนี้กับโมเมนต์จะไปพ้องประตูว่าไม่อ้วนให้บ่นี่อะไร ไป
ประตูแล้วในไหน
ไอ้เอ้ยมาพ้องว่าประตูให้ไป อันนี้ก็ไปพ้องประตูรถว่าไม่อ้วนให้
เพิ่มเขียนก็บ่ถือบ่ถือเรียนพูดว่า
เห็ดงักงัก
เออ
ประตูให้เห็นป่ะ
แต่ละคนผูก
เอาให้ให้เหรอ
อันนั้นก็ไปพ้องว่าน่ะ โอ้กูสั่งดิ
แต่ละคน
R
เอ้
V
ย
E O N แม่
เฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดได้บ่มีลูก
R V N
องแน่นองแน่นนิ้วมือนะก็จะอ่อนนิ้วมือกันได้สินะ
A R V
แต่ละคนเว้ย
O N
อันนี้มาฟ้องแม่ว่าประตูให้ อันนั้นไปฟ้องว่าไม่อ้วนให้ว่าพุ่นน่ะ
เอออย่ามัน
หุย
บ่ถือบ่ถือบ่ถือสิบุบไปเอ้า
ยอยุงโดเด็กนี่เด้โดเด็ก
จะไปเอาปุ่มหัวไม้เนาะมันก็สิหายปุ่มแล้วว่า
ต
กอไก่
ประตูให้ว่า
อืม
ถุงทอทุง
มาเฮ็ดหยังประตู
งอ บ่แว่บ่แว่แล้วเขียน
ประตูหายเอาสิ
สิ อืม
หน้าเบะก็ยัง
เอ้ยบอกเชื่อเจ้าไปเขาปลูกพ่อหน้าแล้วแหละ
เริ่มใช่ไหม
เอา
ยาโดเด็กตอตา
เดี๋ยว
เมื่อวานนี่มันยังพ้องพ่อกับแม่มันตั้งหลายเทื่อแล่นไปบอกแม่มันไม่อ้วนให้ นะ
ปอปลายังอยู่นี่พอเพิ่ม
ไปบอกพ่อไม่อ้วนว่าบ่ให้ไปว่ะ
พอผลพอผู้พอไพ่มอแมวกับแม่เลย
นกคันเก็ต นกคันเก็ต
อืม
วิว
นกคันเก็ตได้
เขียนไปช่างเอกบัดนี้
วิวมอแมวบ่แว่แม่
ประตูหายสิบิ
จับมันบ่ให้จับเลย
เดี๋ยว
อืม
เฮ็ดเองเฮ็ดเอง
อืม
เฮ็ดไปแล้วมันบ่ถึกแบบนี้มันบ่ถึก
อืม
เขียนบุ้มบุ้มบุ้มติดว่าปุ้ม
ไป
ประตูหายใช่บ่ประตูใหญ่บ่เดี๋ยวประตูใหญ่บ่ประตูสองจุกนะบ่
หัวใหม่
ใส่กระโปรงสีชมพูใส่เสื้อสีขาวนั่นติ
<laughs> ประตูนั่นแหละติ
ประตูติ
ตู้นั่นได้หายบ่
เออประตู
ถึกแต่ลูกไผสิว่าไปเฮ็ดขยำนี่เอาหาเงินเฮียนเบิ่งค่ะเอาหาเงินเฮียนเป็นบ่
สิไปลบมันยังน่ะ
เอาเงินให้ได้เอาเงินน่ะยังแล้วเลย
อืม
เดี๋ยว
เดี๋ยวกอไก่จะเขียนหัวมันก่อนนะติ
หาเงินเอาเขียนเด้อเอาเลยสิแม่แซ่เอาเงินเฮียนเด้อ
<laughs> เออ ลองเธอเขียนแหละเธอเอาไปหาเบิ้งบ่นี่
หนึ่งสองสาม เงินเฮียนบัดนี้ถ้าเบิ่งประตูก็เอาเงินเฮียนถ้าเบิ่งเด้อ
เดี๋ยว
ที่คือกันว่าเบิ้งให้เอาเงินเฮียน
รีวิวมารีวิว
มันมาแม่นแบบนี้
มึงดู กอไก่อย่าลืมเขียน
เฮ็ดบ่กับครูแต่แหละบ่เป็นลูก
อย่าลืมเขียนหัวแล้วเว้ย
อาบน้ำก่อน
จับมือเลยลูก
ประตูไปอาบน้ำประตูไปอาบ
หนึ่งสองสาม
เบิ่งเอาเขียน
น้ำโอ
เออ
เด้อ้
แพงหมา แพง
แม่เอาเงินไปเฮียน
แพงอันนี้ไฟสิได้ให้ลูกแม่นี่
สิได้เบิ่งอยู่อ่านกระดานกันนี่แหละ
โอ้ โอ้ยโอ้ยเปิดก็เปิดนะแม่
เอาไปดู
เอาไม่ไป ให้
โอ้ยไปจะหายบ่
ประตูไปอาบน้ำ เมียงนะ
มาผ่าบ่ผ่าในถุงเจ้าใช้ถุงนี้กระเป๋าเยอะกระเป๋านั่น
อยู่นอกคุณลูกอยู่นอกเพื่อน บิว อยู่พี่ลูก บิว โอ้ย ลูกอีนอมึงเอ้ย
โอ้ย
เบิ่งหาเงินเรียนหนังสือแล้วบัดนี้
เบิ่งเบิ่ง
มาเบิ่งว่าน้องบิวสิบ่เอาว่า
เบิ่ง เบิ่งไอวิวไปไอวิวไปไอวิวไปย่างน่ะ
ทาง เงินเขียนถูกอยู่บ่นี่
ได้ไอวิวเลิกเลิกได้เอกไอวิวเลิกจ้า
นี่
เออเบิ่งไม่เลิก
ไปเหาะไปเหาะเอ้ย บ่จักเพิ่นสิโดนงัดคอ
อยู่นอกเลิกเลิก
มาเบิ่งดูอ่ะเงินเขียนถือว่านี่ลูกมาเบิ่งดูนี่
โอ้ย มีแม่นบ่นี่
แม่นบ่เบิ่งดู
เอาเบิ่งนี่แม่นบ่นี่
เบิ่งดู อ่ะเงินเรียนเป็นอยู่บ่
โอ้บ่ดื้อเลย
บ่ถือ <laughs> ยังหลานให้บ่พุ่น <laughs> เรียนบ่ถือ น่าเงินเสียใจโตเขียนตัวว่าเอาเงินเขียนบ่ถือพวกแนวมันจะเองเลยมัน
จ้าเอ
วิวบ่ถือรีบ่นี่มาตรวจใหม่ดูลูก
ฮ่า
บ่ถือตัวใดบ่ถือตัวใด <laughs> บ่ถือตัวใด ตัวยังน่ะ มันติดกันนะ อุ้ย ตัวใด ตัวยังหะตัวยังน่ะ ตัวยังเจ้าจังหวะบ่ถือลูก
องุ่น
อ่าเงินอ่านดูอ่าน
กอไก่ขอไข่ขอควายงองูงองูจอจอกชอเสือชอช้างงอยุงรอเล็กตอตาทอทงตอทง นอนกหัน
เอออ่านดู
นอนกเขาบอกหันนอนก
อืม
ลืมบ่ นอนกนะ
ทอทงทอทุงกับน้องนุกเลยลูก
เออเออ ได้จังหวะ <laughs> อ่านเงินไหน อ่านใหม่อ่านใหม่อีหล่ะอ่านใหม่ดูอ่านเงินเสียใจได้นี่ อ่านเงินเสียใจได้นี่ ขาทิม ยัง ขาทิมเลย ขาทิมเลย อ่าเขียนมาเก้าอ่ะนะ
อุกเด้
แล้วโตบ่ให้เขากินเมื่อกี้หอยแกง ได้มาเก้า
เสียใจเด้
ได้มาเก้าหนึ่ง
เด้ได้บักเก้านุ่งนี่นะ
ได้บ่ได้มักหยัง
ได้มาเก้า เขียนบ่ถึกให้มาเก้าประตู ตัวเองนกอ่านบ่ถึก
เสียใจเด้
ตัวอ่านบ่ถึกติ
ถือเลยลูก ตัวไอ้มันบ่ถืออ่ะ
เพิ่นอ่านบ่ถึกไร
มันติดกันตัวหางติดกันเด้อันเงินเขียนห้างด้วย
เออ
เขียนห้างไว้ให้มาอันเงินมาชิบด้วยนี่เออ
มันติดกัน <laughs> ใจดิ ได้คู่แบบนี้กูตายโลด <laughs>
มาชื่อน้ำหวาน
โอ้อะไรโกรธ
เบิ่งตัวหมักอันหมักท้ายกันนะดิว
ตัวที่มันมีประโยชน์นะเป็นยัง
มีประโยชน์ลูกแล้วถามมันยังนี่บ่จัก ถามมันยังนี่บ่จัก
หมักไหม้หมักตอก ตัวมีประโยชน์ก็ไอ้พลังมีใช่ไหมพลังนะ
เยี่ยมกันลูกเยี่ยมกันยังเบิ่งอันนั้นเบิ่งไอ้ดังไว้
เฮียนตรงชื่อบ่ดีกว่า เฮ้ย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  อาฟาดลูกเฮ้ย เฮ้ยอันนี้แหละมีประโยชน์นี่ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยว อ่ะผ่อนก่อนผ่อนก่อน เจนนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว มา ฮู้สนั่นหวั่นไหวกินนี่
เป็นเสียงอะไรเสียงยาก
จักจะเป็นเสียงใดเสียงปั้มลูกกินยาก็พอแล้ว ฮะ ลุกขึ้นพ่อนบัดนี้ ตากระจ่องเดียวมองเดี๋ยว มีหยังบ่เอาอยากได้หยังอยากได้ไอ้พลัง
กากา เป็ดอาบ
อู้บ่เห็นที่มวนมองใดดีวิวเอ้ยไอ้พลอกพลังเจ้าน่ะ ไม่อ้วนเวนอยากเบิ่งเด้ ฟังเพลงกับๆนี่บ่ม่วนกว่า
เป็ดอาบน้ำในคลอง
ตากระจ่องเดียวมองติ
เพราะในคลองมีหอยปลาป
คันเล่นนีู่ซื่อเลย
ถิ่มมันเห็นยังได้ลูกเอ้ยหมดที่จื้อได้ลูกเอ้ยมันลงอยู่นั่นนะ หูอยู่บ่ หัวทำก้น ตาเขาเฮ็ด
น้ำในคลอง ตากระจ่องเดียวมองเพราะในคลองหอยปลาปู
แกบแกบแก
กาบกาบกา
บ เป็ด
เป็ดอาบ
น้ำใน
อีบ้านะมันเห็ดยังนะไปมันเห็ดยัง มันสิกอยโจ๊กให้ลูกบ่ บ้าไปกินยาแล้วให้มันกินโจ๊ก โอ้มันกัด
มันฮะ
ทับยาไว้แล้ว มันก็ต้องกินโจ๊กก่อนแล้วจะกินยา โอ้
หยังมันเป็นเข่าอยู่
ก็เป็นเข่าอะไรเธอ มึงไปถามผัวมึงเด้อ กินยาแล้วนะเขาไม่ให้กินข้าวเขาต้องกินข้าวก่อนจึงกินยา
มัน 45 มัน45
อันนี้เธอจะให้กินยาก่อนจะกินข้าว
มันไม่ใช่แนว
เอามันยากอยู่เลยจ้ะ จะเอาวิธีนี้แล้วก่อนหลังมัน
มันสิยามันสิบ่มีผล
บ่แม่นนุ่มนุ่มน่ะแม่นแท้ เอาเข้าเบอร์ไม่เพื่อน
No ไม่ต้องโทษไม่ต้องโทษอะไรไม่ต้องโทษ
เอาเข้าเบอร์ไม่เพื่อนเอาเงิน
ยอม
ยูทูบยูทูบยูทูบเข้าเบอร์
น้องเนี่ยยังต้องโทษ
ยอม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 แล้ว
กินข้าวแล้วกินเออนี่ช่องอ่ะบ่ไม่ช่อง
กินข้าวในนินนาในเนาะ
กินข้าวเสร็จแล้วกินยาได้ไหมยังกินยาเสร็จ
กินข้าวแล้ว วะ กินยาแล้วกินข้าวได้ไหม
เออมึงดู
ไปเจอไหม
มึงเริ่มวิวเถอะมึงเริ่มวิว
กินข้าวแล้วกินยาได้ไหมโอ้ยไม่ใช่
<laughs> นั้นไปแล้วดิ
เฮ้ยเอาไม่เอาไม่ยัง
กินยาแล้วกินข้าวได้ไหม
กินยาแล้วกินข้าวได้ไหม มันขึ้นมาขึ้น
<laughs>
ขืน บงโทนชันๆนะนี่เออแบบ
เบิ่งแน่
ไม่ยังบันข้างกี
ถ้าหมอบอกให้กินยาเช้า แล้วกินอะไรแทนข้าวได้บ้าง กินผลไม้ได้ไหมแล้วก็กินยาตาม
บ่แม่น
มันไม่ใช่แนว
บ่แม่น บ่มีนะ
นี่
บ่รู้ตัวเทิงนี่เงินตัวนะ
ฉันจะจำผัวเธอได้เว้ามานี่นะ
บ่มีหรอกบ่มีหรอก
ถ้าหมอบอกให้กินยาเช้า
ผัวเธอได้เว้าอันนี้นะ
นี่ตัวนี้เอาเงินไป
หลังทานข้าวห้าม ทำสิ่งนี้เด็ดขาดอันตรายถึงชีวิต
เฮ็ดหยังเฮ้ย
บ่แม่น
กับ3สิ่งห้ามทำเด็ดขาดหลังจากที่คุณทานข้าวแล้วนะคะ
ทานยาแล้ว
มันจะเป็นอันตรายถึงชีวิตและเป็นผลเสียต่อสุขภาพมากๆเลย
อันนี้ เบิ่งแล้วฮะ
เด็กกินข้าว
มันไม่มีดอก
มันไม่มีเด้เบิ่งดูนี่ กินยังนี่กินยา
อุ้ยอันนี้อ่ะ
เดี๋ยวขึ้นพังนี่นี่
นั่งลงนั่งลง
พังคนบอกกินยาเด็กน้อยกินยาด้วยค่ะเบิ่งดู
ไว้พวกแม่ๆยังเถียงกันอยู่นี่
อากินยาหาเงินผู้ชายน่ะหมอผู้ชาย
ผู้ชายนะนี่นี่นี่เม็ดยานี่
เสียดำ
กินยา ฆ่าเชื้ออันนี้นะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุก
มันบ่มีบ่มี
<laughs>
บ่มี เอามีมันขึ้นมาแล้วมึงดูสถานีหมอนกดเลิกแน่งั้น
หมอกอดเอิก
เพื่อนๆครับสำหรับเพื่อนๆที่กินยาลดความดันโลหิตสูงอยู่ท่านอยากทราบไหม
ยาน้ำอิด
ยาดีไข่นะยาดีไข่เด็กน้อยว่าอย่างเงี้ย
บอกว่าผู้ใหญ่ได้นอนก็ขึ้นมาบ่แต่ว่า
ถ้าเราลืมกินยาก่อนอาหารแล้วเราจะทำยังไง นะครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้โค้ชเภสัชพี่โหน่งเนี่ยนะฮะจะมาเล่าข้อมูลให้ฟังเนี่ยนะครับ
ฟังก่อน
เกี่ยวกับ
นี่ค่ะเนี่ย
นี่นี่ตัวนี่ตัวยานี่ตัวเวลานี่
ยาก่อนอาหารกินหลังอาหารได้ไหม ถ้าลืมกินยาต้องทำยังไงดี
บอกแม่ ก่อนอาหารหลังอาหาร
โดยปก
มันไม่มี
นี่
เด็กน้อยมึงด้วยเด็กน้อยนะ
อร่อยนะเด็ก
<laughs>
มันจะไม่ใช่
เจนนี่อร่อยนะเจนนี่
เด็กยัง
โอ
ใครที่กิน้ยาลดกรดในกระเพาะอาหาร
รถกดขึ้นแล้วนี่ เด้มาอมยาเด้
โอ้เด็กป่วยกินยาง่าย
ง่ายที่ไหนนี่ปั๊มจักเสียงช้างต้อยช้าง
เบิ้งต้องพิมพ์เบิ้งในโทรศัพท์ด้วยนะ
โอ้ยโทรศัพท์กับอันนี้มันกันแล้ว
อันเดียวกันอยู่หาว่าเพิ่นเนาะ
มันอันยูทูบเดียวกันอารมณ์ก็จ้ะ
ให้เบิ้งชายพลังพนะโอ้ยเมื่อยน้ำไอ้พลังเด้
มันเขียนอย่างนั้นมาแล้วไง
เมื่อยน้ำไอ้พลังเด้ โอ้ยเนาะ
มึง มีน้ำแดงเพิ่นขานี่ไม่ถึงยังนี่นะ
ติ๊กต็อกมาไม่ใช่นะ
ยังนี่นะ
ใช่
มอน
มอนตัวไหน
ขานี่
นะ ไง
คนบ่จักนี่
เด็กก็ไม่ใช่ชื่อ
คนบ่จักนี่เนาะ
นี่แล้วเขานี่
เป็นได้เจนนี่เขาเทียงกันนะมียัง คิดเห็นอะไรบ้างเธอน่ะ
หนึ่ง
ฮะ
ไอ้อันก็ต้องพี่มึงด้วยค่ะ
เขาเทียงกันนี่บ่ได้ยินบ่นี่นะ ฮะ จอมป้อม
โอ้ยบังไฟแดงนั่งไอ้มาดีกว่าบ่
มีหยังอะนะ เห็นบ่เขาเถียงกันนี่นะ
แล้วทานข้าวเอาแม่เลย
จะแม่นเหรอโอ้ย กินยาแล้วกินข้าวได้ไหม ทานยาแล้วกินข้าวได้ไหม
มันไม่มี
ได้ยินมาแต่แสงอะ
ได้ยินนำผัวเธอได้เว้าได้ บ่มีหยังได้ ฉันก็เคยได้ยิน
เรื่องหยัง
ว่าเป็นไข้ เป็นไข้แล้ววันนี้ได้ ถ้าเฮา
กินยาแล้วทานข้าว
แบบว่าเฮากินยาปุ๊บแล้วเฮากินข้าวรองลงไปนี่ มันแบบว่ามัน
ยังมีแฮงนะ ทาฉันนะ
เออ เธอนะ
ทาฉันอันนี้นะ
เจนนี่ ตัดชิ้นให้หน่อยสิ
สำหรับข่อยนะอย่างห้า มันเป็นตัวข่อยตัวมัน แต่ข่อยน่ะกินยาก่อนข้าวนำบ่ได้ข่อย เฉพาะแต่ว่ายาดีไข้ได้
มันต้องกิน
ยาอย่างอื่น หรือว่ากิน
เฮากินข้าวกินน้ำแล้ว มันบ่กัดกระเพาะเด้ยานะ ยามันไปกัดกระเพาะเขาว่า มันกัดอยู่บ่กระเพาะเจ้าน่ะ ฮะ ไป โอเค สปาลุงเอ้ย คลิปนี้เฮาก็สิขอตัวไปแล้วเนาะ
กินนมบ่ เอาพิมพ์กินนมหน่อยเนาะ กินยาแล้วกินนมได้ไหม เด็กกินยาแล้วกินนมได้ไหม
บิว ยังงะอะไร ขาน่ะ ตะมุยอยู่น่ะ
โยมต่อเปล่านะ มาใส่ไป ชื่อว่านมมา
นมหรือผลิตภัณฑ์จากนม เช่น ชีส โยเกิร์ต ไอศกรีม มีส่วนประกอบของแคลเซียมสูง ซึ่งแคลเซียมนี้จะไปทำปฏิกิริยากับโครงสร้างของยา ทำให้ยาไม่ถูกดูดซึม หรือลดการดูดซึม หรืออาจทำให้ยาหมดฤทธิ์ นอกจากนมแล้ว สิ่งที่ไม่ควรรับประทานคู่กับยาอื่นๆ ได้แก่ยาลดกรด ซึ่งมีส่วนประกอบของแมกนีเซียม อลูมิเนียม หรือธาตุเหล็กอีกด้วย จึงไม่แนะนำให้รับประทานยาลดกรดร่วมกับยาบางชนิด เพราะจะส่งผลต่อการดูดซึมของยา แต่ถ้าหากเผลอดื่มนมไปแล้ว และจะทานยา ต้องเว้นระยะอย่างน้อย 2 ชั่วโมง เพื่อให้นมนั้นถูกย่อย แล้วถูกขับเคลื่อนออกจากกระเพาะไปสู่ลำไส้เล็ก แล้วจึงรับประทานยานะคะ กินยาพร้อมกับนมจะเกิดอะไรขึ้น
พอบัดนี้ โอเค ไปแล้ว จบ บ๊ายบายจ้า